สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราก็ มาลอง Blockade ทรี ดี ครั้งหนึ่งกับโหมดซอมบี้นะฮะ เราไม่รู้เลยว่า อุ้ย เอ้า อะไรเนี่ย ยังไม่ทำอะไรกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว อืม ไม่ได้ไม่ได้ กินให้หมดต้องกินให้หมด ซอมบี้ยังไม่โคตรโหดเลยจะบอกให้ เออแป๊บเดียวตายแล้ว อุ้ยเหล็ก <laughs> กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ทีนี้มึง ซอมบี้ ซอมบี้ครองเมือง ซอมบี้อย่างเร็วเลยนะฮะสำหรับเกมนี้ อ่า มันช่างเป็นอะไรที่รวดเร็วจริงๆ ซอมบี้แม่แม่มันมันต่อไม่ได้นะ เราต้อง โอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง อ่าเจาะมันลงมา เจาะมันลงมา เจาะมันลงมา มานี่ มานี่ เอา เอาให้แหลกเอาให้แหลก แล้วมันจะหนีไปไหนจ๊ะจะหนีไปไหนจ๊ะ เรียบร้อย อืม มาเลย มาเลย จะปืนอะไรก็ได้หมดครับพี่น้อง โอ้ดีกว่าดีกว่าดีกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไหวจะเคลียร์ อู้มีบาซูก้าด้วยเอาฆ่าตัวตายซะละ <laughs> อู้คนอยู่บนบ้านเฮ้ยขอกินหน่อย ขอกินหน่อย ขอกินโอ้ยล่วงแล้วซอมบี้ บอกไว้ก่อนนะฮะ ซอมบี้ไม่ใช่ที่คิดนะครับโอ้เวรละขึ้นไงเนี่ย มานี่หน่อยอ้าว เข้าไม่ได้ อืมล่วงล่วงล่วง ส่งอะไรนักหนาเนี่ยลาย ซอมบี้มาแล้วแล้วมันขึ้นทางไหนวะเนี่ย มันจะแก่การขึ้นหมดเลย เราจะขึ้นทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่เข้าไม่ได้ มันอยู่บนบ้านนี่แหละมันอยู่บนบ้านนี่แหละ เฮ้ยเข้าทางใต้ถุนบ้าน มามาเออนี่ไง ขุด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 มาขึ้นไป <laughs> ขึ้นไปเลยซอมบี้เพื่อนรัก ขึ้นไปฆ่ามันกัน มาแล้วข้ามาแล้วอยู่ไหนอ้าว ไปไหนแล้ววะ ชิบหายอุตส่าห์ขึ้นมา ไม่มีสักตัวเดียว ขุดตั้งนาน อยู่ไหนเนี่ยอ๋อนู่นเหรอ ตามชื่อไป ซอมบี้หรือคนวะ ซอมบี้ แล้วคนอยู่ไหน ประเทศไหนเหลืออยู่เนี่ย โอ้บราซิล มีเหลืออยู่สามคนนะฮะไม่รู้ว่าพวกเขาซ่อนตัวซ่อนตูดอยู่ตรงไหนนะฮะ เราต้องไปหาล่าเขาได้ยินเสียงปืนแว่วอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ไหนกัน อยู่ไหนอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะ ได้ยินเสียงปืนอ๋อมันฝังมันแอบซ่อนอยู่ในรูนี่หรือเปล่าโอ้มีเหล็กเพียบเลย อยู่ไหนอะ ยังเห็นได้ไงวะ ขุดแม่งเลยขุดแม่งเลย เอา ชนะแล้วครับพี่น้อง ผมว่าเราไปต่อสักเกมดีกว่าสำหรับ โหมดซอมบี้นะแบบค่อนข้างมันหน่อยนะฮะ อีกสักเกมแล้วกันเผื่อผมจะได้เป็นคนที่รอดชีวิตจากการไล่ล่าของพวกซอมบี้บ้างนะฮะ อ่ะเรามาละ เราเกิดอยู่นี่แล้วมนุษย์ มนุษย์เยอะแยะหมด เราจะไปที่ไหนดี อ่ากองกอง อ่ากองกองกองขอบคุณนะเอ้า อะไรอ่ะ อยู่ที่กลายเป็นซอมบี้เลยกัน กูละงง หาเอ้ย เราขึ้นไปสังหารเพื่อนข้างบนนะฮะ ว่าเพื่อนเรายออยู่ยออยู่ยออยู่เอ้า เราก็ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วว่ะ ทำไมเรากลายเป็นซอมบี้ก่อนเพื่อน เราติดเชื้อได้รวดเร็วมากเลยนะฮะ นี่เราไปหา มนุษย์เพื่อกินกันประทังความหิวของเราเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ย มีแต่ซอมบี้แม่เน่ามันเหม็นมันกินไม่อร่อยนะฮะต้องไปหาผู้คนเพื่อการ ลิ้มชิมรสเลือดสดๆของมนุษย์กัน ไปไหนวะ หาไม่เจอเลย กินรากไม้ไปก่อน รากไม้จ๋ารากไม้จ๋า กินต้นไม้ได้เป็นต้นนะฮะซอมบี้อ้าวชนะซะแล้ว อยากเป็นผู้ล่า มั่งนะฮะอยากเป็นคนที่คอยล่าซอมบี้มั่งแต่นี่กลายเป็นเดอะซอมบี้ไม่โคตรเซ็งเลย หาอะไรทำหน่อยเหรอ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เริ่มแล้วจะเริ่มแล้ว ต้องขึ้นสูงสูงฮะ ต้องขึ้นสูงสูง ต้องขึ้นสูงสูงอ้าว เสียว เสียว อ่าสูงพอหรือยัง น่าจะสูงพอแล้ว ปืนเราอยู่ไหน ปืนจ๋า โอ้โหสูงมากเลย สูงขนาดนี้มองใครไม่เห็นเลยทีนี้ ชิบหาย จะมองใครเห็นเนี่ย แล้วก็จะยิงใครเนี่ยนี่ไงไงซอมบี้แวบๆ ผมว่าต้องขุดลงไปสักอันละ โอเคพอ ซอมบี้จ๋าซอมบี้เขอ อืมพอมาอยู่อย่างนี้ก็ ไม่มี ไม่มีอะไรให้ทำเดี๋ยวเราต้อง ยังไงดีวะ ยังไงไง เจอซอมบี้ละเจอซอมบี้ละ มันขึ้นมาละมันขึ้นมาละมันต่อขึ้นมาทำไมวะเนี่ย มันจะต่อขึ้นมาทำไม ต่อมันมาฆ่ากูด้วยยังไงเนี่ย มันกัดขึ้นมาข้างหลังแล้วนะ ไอ้เวงเอ้ยต่อขึ้นมาอะไรเยอะวะ อืม เดี๋ยวมึงก็กลายเป็นซอมบี้กูที่ฆ่ามึงนี่แหละก่อน ไอ้เวง มาละมาละ อุ้ยมันมาแล้วโอ้ย ไอ้เวงเอ้ยพามันมาฆ่ากูแท้ มึงกูจะฆ่ามึงทีนี้ ไอ้ห่า หาจิกไปแล้ว ตายแล้วเหรออืมเวียนเอ้ย ทีนี้กูก็ต้องมากลายเป็นซอมบี้กูยังไม่ฆ่าซอมบี้ได้สักตัวเลย มึงจังไรจริงๆเฮ้ย ซอมบี้ชนะอีกแล้ว เคยมีคนชนะไหมเนี่ย เปลี่ยนปืนดีกว่า อย่ามายุ่งกับกูนะมึง มันมาแล้ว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  พอ หรือว่ามันเวลามันจะโค่นมันโค่นได้ทั้งหมดวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ้า หรือว่ามันมีคนที่ยิงเราอยู่ หรือว่ายังไงไม่เข้าใจ พ่ายแพ้ อืม อะไรวะ เราต้องศึกษาหาความรู้ใหม่แล้วฮะกับการที่ไปต้องหา รูในการอยู่นะฮะขึ้นที่สูงนี่พ่ายแพ้อย่างเดียวเลย ไม่ใช่แล้วอย่างนี้เราต้องไปหารูอยู่นะฮะ โอเคซอมบี้ชนะอีกแล้วฮะตอนในรอบนี้เราก็ ต้องไปลองเสี่ยงดูว่า เราจะสามารถที่จะต่อกรกับข้าศึกได้ไหม มันยังไงวะ กูงงจริง กูต้องหนีไปที่ไหนเนี่ยถึงจะรอดพ้นจาก ความตายพวกนี้ได้มันจะมาละ มาละมาละ ไม่รู้อยู่ไหนละ เสียงซอมบี้สนั่นหวั่นไหวหมดแล้วฮะ โอ้โห ออกนอกแบบได้ไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ยเสียวเสียว เสียวเสียวต้องไปหาที่ซ่อนก่อนนะฮะเราคิดจะต่อกรซอมบี้คงไม่ไหวแล้วต้องหาที่ซ่อนอย่างเดียวเลยตอนนี้คือ ต้องมีที่ซ่อนนะฮะ ผมว่าผมก็ ผมสร้างที่ของตัวเองดีกว่า แต่อย่างนี้มันมันก็คงไม่ทนนะ แต่ก็ ไว้ก่อนแล้วกันเอ้า แล้วกูกลายเป็นซอมบี้ได้ไงวะเนี่ย ใครมากัดกูวะ ขับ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 ใครมากัดกูกูทำไมถึงกลายเป็นซอมบี้โอ้ย กูละเซ็งจริงๆ <laughs> ปืนอะไรก็ไม่สำคัญ เราคือซอมบี้เราเป็นเหมือนอมตะ มันอยู่ที่ไหนกันชนะอีกแล้วซอมบี้ชนะตลอดกาล เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่คนจะชนะมั่งวะเนี่ย กูจะฆ่าแม่งหมดเลย ซอมบี้หาอะไรไม่รู้ มึงเข้าทางไหนเนี่ยมึงสร้างมันมึงเข้าทางไหน หือ เข้าทางไหนวะ กูงงจริงเลย มึงสร้างมาทำไมเนี่ย กูจะไปทางไหนเนี่ย ซอมบี้ไม่แล้วระบาดแล้วไปคนอื่นดีกว่า ไปคนอื่นดีกว่า ต้องมีอะไรดีๆอุ้ยเจอซอมบี้ละ อ้าวโดนข้างหลัง อีกยิงไม่ตายทั้งตัวเลย ซอมบี้ไม่เยอะว่ะ นมอยู่ข้างบนเต็มเลยคน ขึ้นไปฆ่าคนกันดีกว่า มาแล้ว อยากกินคนสดสดอยากกินคนสดสดมาตายไปยังวะ ตายไปแล้ว อยู่ดีแม่ก็ตาย คนสดสดนี่ไงคนสดสดอยู่นี่อ้าวตายไปแล้วไม่ทันพวกแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนจิตสัมผัสของซอมบี้บอกว่าอยู่ไหนเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไหนวะ อยู่ไหน เอ่อกูไปหารูอยู่ตอนกูเกิดเป็นคนดีกว่า โอ้โหโคตรลงมาทั้งโคตรเลยอ่ะ อืม ไม่ซอมบี้ไม่โคตรโหดเลยดูดูดู ดูดูมันเข้าไปโค่นอะไรไม่รู้ โอ้โหเหล็กเหล็กไม่เว้นเลยเนี่ยชนะอีกแล้ว ต้องหาที่ซ่อนก่อนนะฮะ ไปซ่อนที่ไหนดีวะเนี่ย สามวิเนี่ยให้กูไปไหนดี โอ้โหไม่โอ้โหมาโคตรเร็วเลย หนีไปสุดล่าฟ้าเขียวดีกว่า หนีไปไหนอ่ะ มันมีแค่เนี้ย โอ้โหซอมบี้เพ่งกิดมาหาเราแล้วแม่ง โคตร ไวเลยอ่ะ คนยังเหลือเยอะอยู่นะฮะ ผมว่าเราไปหาซ่อนตัว ที่ไหนดีวะ ทีนี้มันเข้ายังไงวะ มันเข้ายังไงไม่ไม่ไม่รู้เลยเออได้ละได้ละ อ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ไม่ทันเลยเดี๋ยวชิเฟ่เลยเวียนเอ้ยกูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึงไอ้ซอมบี้ โอ้ยกูต้องไล่ฆ่าคนอีกแล้ว โอ้ย อะไรเนี่ยอยู่ไหนอะ พังไม่หมดเลย พังไม่หมดเลย ชนะอีกแล้ว ทำอะไรดีวะเนี่ย แบกแบกแบก โอเค ไปหาที่อัศจรรย์หนึ่งศูนย์ดีกว่าแล้วก็ขึ้นไปข้างบน อยู่ไหนวะ ตรงนี้เหรอ โอ้ยใช่อัศจรรย์สูงอยู่ไหน อัศจรรย์สูงอยู่ไหนอัศจรรย์สูงอยู่ไหน โอ้ซอมบี้มาเต็มเลย อุ้ย ตายแล้ว ซอมบี้มาตีแรงด้วยตีทีเดียวไม่นอนเลย อัศจรรย์สูงอยู่ไหนวะอัศจรรย์สูงอัศจรรย์สูง ที่กูชอบไปตายบ่อยอะ เสียงปืนแถวนี้เริ่มดังละ โอ้โน่นอยู่ไกลนู่น โอ้ต้องผ่าฝูงซอมบี้ไปอีกนะ อู้ แถวนี้ไม่ซอมบี้เยอะว่ะได้ยินเสียงอยู่ อ้า มาแล้ว มันมาแล้ว วิ่งเร็วจังวะ ฆ่าตัวตาย อืม อืมกูหาตั้งนานเลยไม่เจอ อืม กูจะขึ้นไม่ทำอะไรบนนี้วะ ซอมบี้มันก็มาตามมาอยู่ดี เมื่อกูขึ้นมาสูงสุดนะ กูก็ยืนยิงอยู่บนนี้แหละ ก็คงไม่รอดอยู่ดีอะ เฮ้ย อีกสักรอบแล้วกัน อยู่ไหนวะมองหายโอ้เจอละอยู่ใกล้เอง โอ้ มันจะมาละมันจะมาละ กูขึ้นไปซ่อนอยู่บนก่อนอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยซอมบี้มันรู้เดียวอยู่ข้างบนว่ะ เอาเวน ตกซะแหละ ขึ้นไปตั้งนานแม่ง มันมืดกลางคืนมันมืดเนี่ยมันมองไม่เห็นซอมบี้เลยอะมันมืดอ้อย ใครวะกูไม่เห็นมีตัวซอมบี้สักตัวเลย มันจะกลายมันจะชนะได้ไงวะเดี๋ยวกูจะไปล้มเสานั้น อ้าว ชนะละ อะไรเนี่ย อยู่ก็กลายเป็นซอมบี้ ซอมบี้มาจากไหน ใครนำมันเข้ามา ไหนตัวไหนที่มันกัดเรา มันก็ไม่มี มันก็เป็น ติดเชื้อนะตามกระแสอะไรของมันนี่แหละมันเป็นการติดเชื้อนะฮะ ซึ่งก็ ไม่รู้มันจะสร้างขึ้นมาทำไมเพื่อให้คนไม่มีทางชนะแล้วกูตัดต้นไม้แม่งหมดทั้ง แมปเลยดีไหมเนี่ย ตัดไม่หมดอ่ะต้นมงต้นไม้แม่งรำคาญที่เป้งเลย ต้องทำหาอะไรละ รอเป็นซอมบี้พอ ตัดไม่หมดเลยต้นไม้ คุ้มข้างละคุ้มข้างแล้วตอนนี้ เย็ดแหม เวียนเอ้ยมาแล้ว ขึ้นยากขึ้นเย็นวะ กระแสไอ้พลังงานลึกลับอะไรบางอย่างทำให้เรากลายเป็นซอมบี้ กูจะขึ้นไปตรงเนี้ย แล้วกูก็จะ ตัด <laughs> เหมือนได้ง่ายเหมือนที่คิดเลย ประสบการณ์ยังอ่อนด้อยจริงๆเลยมันมาแล้วมันมาแล้วจะอยู่กับที่นะฮะอยู่กับที่ไม่กลายเป็นซอมบี้ทันทีเลย ขอยิงขอได้ยิงหัวเลยวะซอมบี้ในในหนังมัน มันตายยากกว่านี้นี่หว่ามันตายง่ายกว่านี้นี่หว่ายิงอยู่ไหนกูมองไม่เห็นเฮ้ยมันอยู่ไหน มึงยิงอะไรวะ โอ้ย อ๋อซอมบี้มีบาซูก้าด้วย เราจะชนะมันไหมเพื่อน เราจะได้กินมันไหม โอ้โหมันวิ่งเร็วจังเลย ดูสิมันยิงแบบรัวเลยแฮบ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 เอ้าไม่ตาย แฮบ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  เอ้าอยู่ไหนวะ แล้วทำไมไม่ตาย เราจะตายก่อนนะเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วไงไม่ใช่คนละ รวดเร็วดุจสายฟ้าโอ้โห โอ้โห มนุษย์ชนะครับประวัติศาสตร์ ไม่น่าเชื่อ เปลี่ยนไปได้ไงวะ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อ เพราะแค่นี้ยังไงก็ตาย ซอมบี้ที่เลิฟทำไมเรามองไม่เห็น แล้วเราก็กลายเป็นซอมบี้ โดยไม่รู้ตัว เราก็ขุดมันลงมาไอเวนเอ้ยมึงต้องลงมากูกิน ลงมาเซ ขุดรูดีกว่าไล่ฆ่าคนความหมาย ขุดรูทำลาย โอเคแหละฮะผมว่าพอแหละมันเหมือนว่า โหมดซอมบี้เนี่ยเราเกิดมาเป็นซอมบี้โดยแท้นะฮะต้องมีปืนแบบสุดยอดแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็มีชุดเกราะที่แบบ ไอรอนแมนใช้อ่ะไว้มาลบกับ ซอมบี้พวกนี้นะฮะ คุณมีสิบคนคุณก็อาจจะแพ้ซอมบี้แค่ตัวเดียวนะซึ่งซอมบี้มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากๆเลยนะครับยังไงก็ ไปหัด ลองเล่นโหมดอื่นดีกว่าฮะโหมดนี้รู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆนะฮะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ อยากกินอยากกินก้นคนก้นใหญ่ๆ